เพื่อสัมผัสกับเสียงกับครูบาอาจารย์อธิบายธรรมะออกไป เมื่อท่านออกเสียงไปในเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรากำหนดพิจารณารู้ตามธรรมะ ตามความเป็นจริงที่ท่านอธิบายไป เพื่อเราจะจดจำเอาธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังไปนี้แหละ สอง สิ่งใดที่เราได้ยินได้ฟังไปแล้วแต่ยังไม่เข้าใจ แต่ก็จะเข้าใจในของสิ่งนั้น สาม จะหายความสงสัยในเรื่องนั้นๆด้วย สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้อง ตามเหตุตามผล ตามหลักความจริง หรือตามบทธรรมนั้นๆ ห้า จิตใจเราจะมีความผ่องใสร่าเริง อันนี้เรียกว่า หลักการฟังธรรม จะฟังธรรมที่นี่ก็ตาม แห่งอื่นไหนก็ตาม หรือจะฟังธรรมจากม้วนเทปครูบาอาจารย์เอา อัดมาแล้วก็ตามก็เหมือนเหมือนกัน หรือฟังจากวิทยุกระจายเสียงก็เหมือนเหมือนกัน เราพยายามตั้งหลักห้าประการนี้เอาไว้ หลักห้าประการนี้ไม่ใช่ว่าจะทางธรรมทางศาสนาอย่างเดียว ทางโลกก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คำสอนพระพุทธเจ้าเทศคำเดียวเท่านั้นแหละ ครอบจักรวาล ทางธรรมทางโลก